ครับวันนี้เราจะมาสาธิตการ วัดลิ้นชักทำลิ้นชักนะครับ กรณีที่เราทำ ตู้ชั้นออกมาเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ อันนี้ ขั้นตอนการวัดนะครับ แต่ละช่างก็เทคนิคแตกต่างกันไปนะครับ ในแบบของผมผมก็จะสาธิตในแบบของผมนะครับ อันนี้เราก็ตลับเมตรมาวัดเลยครับ ลิ้นชักเรากว้างเท่าไหร่มาดูดิ 46.8 นะครับ เห็นไหมครับ 46.8 การทำลิ้นชักนะครับ ตู้ต้องได้ฉากนะครับ หรือถ้าไม่ได้เราก็ ให้มันได้ให้มากที่สุดนะครับ ให้มันได้ฉากให้มากที่สุด เพราะถ้ามันไม่ได้ฉากเวลาใส่ลิ้นชักไปแล้วมันจะมีการโยก แต่ว่าก็มีวิธีแก้อยู่นะครับผมไว้แนะนำในคลิปต่อไป เมื่อเราวัดได้แล้ว ได้ 46.8 นะครับ เราก็เขียนในกระดาษไว้ 46.8 นะครับ นี่คือขนาดความกว้างของลิ้นชักนะครับ แล้วคำนวณยังไง ลบ 2.5 นะครับ 2.5 นี้มาจากไหน ก็คือตัวรางนี้นะครับ สองตัวนี้รวมกันนะครับ จะได้ 2.5 นะครับ ประมาณ 2.5 โดยประมาณนะครับ นี่ครับ ประมาณ 2.5 2.6 ก็คือประมาณ 1 นิ้วนะครับ 2.5 เสร็จแล้วลบด้วยตัวไหน ลบด้วยตัว แผงข้าง ลิ้นชัก 2 ด้าน ครับในที่นี้ผมใช้ไม้อัด 12 มิลนะครับ ก็จะเป็น 12 บวก 12 นะครับ เป็น เท่ากับ 2.4 ดังนั้นลิ้นชักตัวนี้ต้องตัดแผงนี้เท่าไหร่ก็คือ 46.8 ลบ 2.5 ลบ 2.4 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ นี่คือการทำแผงลิ้นชัก เสร็จแล้วเราก็คำนวณออกมา เป็นเท่าไหร่ 41.8 นะครับ ใช่ป่ะ แล้วนี่ลบยัง 8นะครับ นี่คือแผงลิ้นชักตัวนี้ ตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ คือเราคำนวณจากตัวนี้ แล้วเทคนิคอีกนิดนึงคือ ตอนนี้เราคำนวณได้ 41.8 นะครับ ผมจะลบไปอีก 2 มิลเสมอ เพื่อถ้าเราทำลิ้นชักแบบลูกปืน2ตอนหรือว่าตอนเดียวนะครับ ผมจะเผื่อไปประมาณ 2 มิลเสมอ เพื่อให้ ลิ้นชักมันลื่นแล้วมันไม่คับเกินไปนะครับ เพราะว่าลิ้นชักลูกปืนแบบนี้ถ้ามันฟิตเกินไปเนี่ย มันจะดึงออกไม่ไหลลื่นนะครับผม และอย่างหนึ่งถ้ามันหลวมเนี่ยเราสามารถแก้ได้ เพราะว่า ลิ้นชักลูกปืนพวกนี้มันจะมีเหล็กตัวนี้ครับ สามารถ เหล็กตัวนี้มันสามารถแบบหดยืดเข้าหดลงได้ มันช่วยให้ตัวได้ประมาณมิลถึง2 มิลนะครับผม ดังนั้นเราเผื่อไว้เลยครับ ก็จะเหลือ 41.6 นะครับ พอเข้าใจไหมครับ 2.5 2.5 นี่คือ ราง 2.4 นี่คือแผงข้างถ้าเราใช้แผงข้าง 16 มิล ก็จะต้องลบ 3.2 แผงข้าง 15 มิลก็ลบ 3 เราก็ไปวัดแผงข้างอีกทีนะครับผมแต่ในที่นี้ผมใช้ตัว 12 มิลนะครับ เราก็จะได้ที่ชักมาแบบนี้ นะครับส่วนความสูง ถามว่าเอาเท่าไหร่ อย่างสมมุติว่าตัวนี้ สูงอยู่ประมาณ 15.5 นะครับเราความสูงมันต้องลดอย่างน้อย3 เซน ปึ๊บ ก็จะเหลือ 12.5 แล้วก็ลบแผ่นล่างออก ลบอีกแผ่นล่างเหลือ 11 ผมตีประมาณ 10 เซนกำลังสวยนะครับ 12 เซนลูกน้องผมทำมัน 12 เซน12 เซนนะครับ ก็คือพูดจากหลักการง่ายๆคือเอาขนาดเต็มลบ3 เซน จะได้ความสูงของชั้นนะครับ ลบ3 เซนแล้วความสูงของชั้นเนี่ยอย่าลืมลบแผ่นล่างด้วยนะครับแผ่นล่างนี่ชักด้วย รวมแล้วตัวนี้ก็อยู่ที่12 เซนนะครับ12 12 กว่าๆนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วก็ จะเป็นแบบนี้ นะครับมีช่องว่างอยู่ประมาณ 2.7 มิลนะครับ นะครับ พอดีเลยนะครับ นี่คือหลักการทำลิ้นชัก ตัดทำวัดลิ้นชักนะครับเมื่อเรา ได้ตัวนี้เป็น 41.6 41.6 2อันแล้ว ตัวนี้ถามว่าจะเอาลึกเท่าไหร่ก็อยู่ที่ขนาดของรางครับ เราก็ดูวัดจากช่องข้างในเลย ปึ๊บ ช่องนี้ลึกเท่าไหร่45 45 46นะครับ46นะครับช่องนี้ลึก46นะครับ ดูครับ46นะครับ46ผมก็เลยใช้เผื่อไปหน่อยก็เหลือ40นะครับลิ้นชักผมได้40ใช้ราง40นะครับ40 เซน หรือ16 นิ้วครับ ครับ40 เซน16 นิ้วนะครับ ครับแล้วก็แผงข้างนี้เราก็ทำมาประมาณ40 เซน เพื่อเวลาดึงออกมาแล้วเนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้นะครับดึงออกมาแล้วจะอยู่อย่างนี้แต่ถ้าบางคนอยากจะให้มันอยู่ข้างในนิดนึงก็ทำมาสัก45ก็ได้ ตัวเนี้ย45ตัวเนี้ยราง40นะครับพอเราได้ตัวนี้แล้ว 41.6 นะครับ แล้วก็จะคำนวณการตัด เวลาคำนวณสั่งตัดผมจะสั่งลูกน้องเวลาตัดนะครับผมจะสั่งว่า 41.6 นะครับนี่คือแผงหน้านะครับ คูณ 12 เอามา2แผ่นนะครับแล้วก็ 40 อันนี้คือแผงข้างนะครับ คูณ 12 อีก2แผ่นนี่คือ1ลิ้นชัก ก็ถ้าวาดรูปให้ดูง่ายๆก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็ 41.6 นะครับ อันนี้ก็ 40 นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็12นะครับอันนี้คือลิ้นชักแล้วถามว่าข้างหน้าเนี่ย ทำไมช่างถึงทำลิ้นชักด้านหน้าต่ำลงอย่างนี้นะครับทำไมถึงไม่ทำด้านเท่าตัวนี้ เพื่อเอาไว้ใส่กุญแจลิ้นชักนะครับ เราเลยทำให้มันต่ำลงนะครับ เพื่อเอาไว้ใส่กุญแจนะครับ ครับผม จบการ สาธิตการวัดขนาดทำลิ้นชักนะครับผมขอบคุณครับ
เอาเริ่ม
ครับต่อไปก็เป็นการใส่ลิ้นชักนะครับนี่เราทำลิ้นชักออกมาแล้วนะครับ ตามขนาดที่ต้องการคือ 41.6 คูณ 40 นะครับ เดี๋ยววัดให้ดู ชัดๆนะครับ อันนี้ 41.6 นะครับบวกแผงข้างอีก2อันจะเป็น 44 นะครับ ไม่ต้องตกใจ ตัวนี้ 40 เซนนะครับ คือความลึกของลิ้นชักนะครับ เสร็จแล้วเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนการติดตั้งลิ้นชักหลักง่ายๆ เอานี่มาเลยครับ ตัวราง เวลาถอดนะครับ ลิ้นชักตัวนี้นะครับ มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ กดสลักค้างไว้ดึงออกนะครับ นี่คือการถอด เวลาใส่ก็ ดันเข้าไปให้ดังแก๊ก เนี่ยครับถ้าดังแก๊กถือว่าใช้ได้ นะครับถือว่าใช้ได้เวลาออกก็ดึงค้างออกนะครับ ตัวนี้เป็นลิ้นชักกดเด้งนะครับผม เวลาใส่ก็เอาหัวเนี่ยนะครับ ให้มันอยู่เสมอกับตัวนี้ แล้วก็ผมจะใช้ตัวนี้เป็นหลัก เส้นตัวแผ่นพื้นเป็นหลัก ตัวน็อตนี่ใช้ไม่ต้องใช้น็อตยาวมากนะครับเดี๋ยวจะให้ดูข้างในครับ ใช้น็อตตัวเล็กๆแต่หัวใหญ่ๆ นะครับ นี่คือเราก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาใส่ตัวนี้ หลักการง่ายๆก็ ผมจะให้มันลอยจากพื้นขึ้นไปประมาณ1 เซนนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้วาง นี่เลยครับ วางบนไม้เลย นะครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นลิ้นชักทับขอบนะครับ ดังนั้นตัวขอบรางก็จะเสมอกับตัวแผงข้างลิ้นชักทับขอบ เพราะว่าหน้าบานก็จะเหมือนแผ่นนี้ หน้าบานจะมาติดเหมือนข้างบนนี้ เราจะมีหน้าบานมาแปะนะครับ แล้วเวลายิงก็ยิงเข้าไปตรงนี้ นะครับ ยิงเข้าไป ตรงรูนี้นะครับ รูตรงนี้นะครับ รูวงกลมนี้นะครับ กับรูวงกลมนี้นะครับ เพื่อเวลาเผื่อลิ้นชักมันหลวมมันก็จะได้ดึงตัวนี้เหล็กออกมาได้นะครับ นะครับเสร็จ ก็ไม้ออกนะครับเรียบร้อยแล้วก็ได้ลิ้นชักมาอย่างนี้ครับ ต่อไปไปขั้นตอนการใส่นะครับ เวลาใส่นะครับเราก็ เอาตัวนี้นะครับวางเข้าไปในช่องนี้ปึ๊บมือดึงมาด้านนี้ด้วยนะครับสองด้านเลย นะครับ ดันเข้าไปเลยสักนิดหนึ่งครับเข้าพร้อมๆกันนะครับแล้วกดไว้ดันเข้าไปดังแก๊กทั้งสองด้านนะครับถ้าดังแก๊กสองด้านถือว่าใช้ได้ แล้วก็ช่วงแรกๆมันจะฝืดหน่อยครับดันเข้าไปปึ๊บ เสร็จแล้วเรียบร้อย เนี่ยครับ ลื่นนะครับ มันคือลื่นมากนะครับ ถามว่าโยกไหมอาจจะมีโยกนิดนึงครับแต่ว่ามันก็ไม่น่าเกลียดครับมันควรจะให้ตัวอย่างนี้ครับเพราะไม่งั้นลิ้นชักมันจะคับนะครับ ลื่นมาก นะครับอันนี้เป็นลิ้นชักกดเด้งนะครับ กดเด้งนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ไม่ต้องการ ใช้มือจับนะครับกดแล้วก็เด้งออกมานะครับ ครับเรียบร้อยครับแล้วเวลาถอด จะถอดแล้วก็เอามือเกี่ยวตรงนี้นะครับ ขึ้นฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งนี้ด้วยมาดูตรงนี้ตากล้อง นะครับฝั่งนี้ก็ดึงลงนะครับกดสองข้างพร้อมกันนะครับดึงออกมาปึ๊บ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากครับจบการสาธิตการทำลิ้นชักนะครับ